แล้วเราก็เอาเนื้อใส่ เอาเนื้อใส่ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ ส่วนเมนูที่จะทำวันนี้ก็คือผัดหน่อไม้ใส่เนื้อนะครับผม นั้น นั้นเราก็เอาหน่อไม้ใส่เข้าไป เออ ใช่ หน่อไม้เสร็จก็ปรุง ปรุงก็จักใส่อิหยังแหน่ก็บ่รู้ ใส่ซอส ใส่ซีอิ๊ว ใส่ผงชูรสตามนั้นครับผม สุดท้ายพอมันแห้งแล้วก็พอมันนี้เราก็เอาน้ำใส่ แล้วก็รอสักพักให้มันสุก แล้วก็เอาใบมะกรูดใส่ คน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 สุดท้าย เราก็จะใส่ใบโหระพา เสร็จแล้วจากใบโหระพาเราก็คนอีกแล้ว เออ คน คนอีกแล้ว คน คนอยู่หั่นแหละ คนเสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้ นี่ เสร็จแล้วครับผมเอาไปนั่งกิน ขอบคุณครับผม เดี๋ยว
คลิปหน้าสิเป็นอิหยังฝากกดติดตามไว้ได้เด้อครับผม เดี๋ยวผมเอาเมนูมานำเสนอครับ ขอบคุณครับ